เยลลี่พิษ
ยังไงก็โดนแน่
นี่ยังไม่เล่นเลยกูขำรอเลยนะมึงเจอกูเหมือนกันแหละ
ใครก่อน
หนูก่อน
อ่า
เอามองนะ
ไม่มองอ่ะ เสร็จแล้วบอก
โดนแน่
ไม่ดูเลยเลย ไม่เห็นเลยตาแล้วบ้างปิดตาเลยเจอของเหนียวแน่เดี๋ยวแอบมองนะ
ยัง
ยังยังยัง มา อะไรมาเสร็จแล้ว โอ้โห ลงของเหนียวเนี่ยตอนเนี้ย ใครหยิบก่อนดีกว่ามันเล้งในของมันวะมองไม่ออกหรอก เนียนแหงแล้วอย่าเล้งนานดิ ไม่ใช่
มึงบอกถ้าเกิดว่าเป็นอันนั้นมันต้องบอกก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่บอกไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่อยู่นี่นาไม่ต้องคิดเยอะ เร็วๆ กินเข้าไปสิจะได้บอกกินเข้าไปเลยไม่ใช่ เนี่ยเนี่ยกังวลอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยมีพิรุธสุดสีแดงดีกว่า
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะเพื่อนนะ
ใช่ปะ กินเข้าไปสิ ไม่ใช่ เอาอย่างนี้แล้วกัน ใช่ไหม ใช่ไหม อ่าฟังก่อนถ้าโดนคนหนึ่งคือเกมจบเลยนะคนหนึ่งห้ามจะโดนไม่ได้แล้วนะเท่านั้นนะ ไม่ใช่ กินเข้าไปสิ
เอาไปถามว่ากูว่ากลัวเลย
กินเข้าไป ไม่ใช่ไม่ใช่ เรื่องนี้แล้วมันใสเกินมันใสเกินอันเนี้ยเอาสีม่วงดีกว่า ใช่ไหมเนี้ย
ไม่ใช่
กินเข้าไป กินเข้าไปไปกินเข้าไปก่อนจะได้บอก
ถามทำไมอ่ะ
กินเข้าไปดิเคี้ยว ได้บอกไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ ช่วยกูด้วย
เอาเปลี่ยนได้อะเปลี่ยนได้อะเอาเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ อันนี้ดีกว่า
ไม่แหละ ไม่แหละ เกมจบมึงไม่ใช่นะ
มันเสมอกันเหรอวะ
ยังไงอะโดน
ใช่ดีป่ะ อันนี้อันนี้แบบ
เดี๋ยวคอยดูนะตอนจบนะ เดี๋ยวจะคอยดูว่าต่างคนต่างทำอะไรไว้